พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟในโรงเรียนราชวินิตมัธยมเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดสำหรับนายขุมทองเปรมณีหรือน้องเบนซ์นักเรียนชั้นม หก ผู้เสียชีวิตได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณ วัดสุนทรธรรมทานหรือวัดแคนางเลิ้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมส่งพระราชทานพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวางหน้าหีบศพของน้องเบนซ์และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษกับทรงรับศพไว้ในพระราชานุเคราะห์โดยตลอดโดยนางแพรเมืองจารุเรืองพงศ์ป้าของน้องเบนซ์กล่าวถึงความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีแก่ครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเข้าใจให้อภัยเจ้าหน้าที่เชื่อเป็นอุบัติเหตุและไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เข้าใจเจตนาทางกรุงเทพมหานคร ทางน้องๆดับเพลิงแม้กระทั่งทางโรงเรียนทุกคนอยากให้นักเรียนมีความรู้ไม่มีใครจะให้มันระเบิดคิดว่าเขามีเวลาอยู่กับเราเท่านั้นเองค่ะไม่มีใครผิดไม่เรียกร้องค่ะไม่เรียกร้องเลยคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ด้านเจ้าหน้าที่ชุดสาธิตดับเพลิงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครได้เข้ากราบศพน้องเบนซ์ด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งขณะที่นายธีรยุทธภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยืนยันจะดูแลอย่างเต็มที่และจะให้เป็นกรณีตัวอย่างเพื่อการพัฒนาความปลอดภัยให้มากขึ้น
ขอเป็นกรณีเคสตัวอย่างด้วยเพราะผมไม่ทราบจริงๆนะว่าเพราะชีวิตรับราชการมาในสายงานดับเพลิงไม่เคยเจอก็เป็นกรณีที่อย่างที่คุณป้าของน้องได้ได้บอกไปนะครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับแต่เกิดมาแล้วเราก็ต้องเยียวยาดูแลกันให้ดีที่สุดคือที่ผ่านมามันอยู่ที่สภาพทางกายภาพของพื้นที่ที่ไปให้การความรู้มันไม่มีอะไรตายตัวครับ
ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งให้ทบทวนกระบวนการอบรมการสาธิตดับเพลิงหาจุดอ่อนและจุดบกพร่องเพื่อหาแนวทางแก้ไขอย่างเหมาะสมต่อไปในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้นำเงินช่วยจากกองทุนกระทรวงศึกษาธิการและประกันชีวิตรวมเงินช่วยเหลือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วประมาณ หกแสน บาทที่มอบให้กับครอบครัวนักเรียนที่เสียชีวิตนฤมล อุดมพรรายงาน